สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมังกรเขียวกันอีกแล้วนะครับ กลับมาที่เดโมโปเกม่อนซันมูนอีกแล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย จะเป็นอะไรเราไปดูกัน เย่ ครับ จะสารภาพว่าเมื่อวานก็อัด แต่หน้าแตกเพราะรู้สึกว่าจำวันผิดแล้วอัดไปแล้วแบบอ่ะ ไม่ใช่วันนี้เหรออะไรอย่างงี้หน้าแตกเลย <laughs> เรามาแก้ตัววันนี้ใหม่นะครับ ก็คือในเดโมนี้ก็กำลังจะจบลงแล้ว เพราะว่าเกมนี่จะออกมาแล้วภายในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ ก็ เรียกว่าไงอ่ะคือเดโมมันก็คงไม่อยู่ยาวได้ตลอดหรอกไปหรอกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์สุดท้าย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ถ้าไม่มีอะไรอีก ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์รออะไรอีก ก็อันนี้จะเป็นอีเวนต์สุดท้ายนะครับ ไปดูกัน นี่แหละครับ ผู้หญิงคนนี้ มา ฉันจะล่องเรือวันนี้แหละ ฉันกลัวเรือมากเลยแหละ แต่ว่าถึงแม้ว่าฉันจะเก็บกลัวนิดหน่อยนะ แต่ฉันก็หวังว่าจะได้เจอนายมาส่งฉันออกผจญภัยน่ะ แน่นอนก็มาแล้วเนี่ย ฉันดีใจมากๆเลย ขอบคุณมากนะ ฉันกลัวน่ะ แต่นายก็อยู่นี่แล้ว ฉันคิดว่าฉันทำได้นะ ให้ฉันให้อะไรเพื่อที่จะแสดงถึงความขอบคุณของฉันให้นายนะ นะฮะ ได้คอมเมนต์ชาร์ตนะครับ เราสามารถส่งมันไปยังเวอร์ชันจริงได้ อย่างน้อยฉันก็จะได้เจอพ่อเจอแม่อีกครั้งหนึ่ง ลาก่อน เดี๋ยว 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 คาริกี้เมื่อกี้ไปไหนไม่ใช่ไม่ใช่อ๋ออยู่นี่ เมื่อกี้มันอะไรนะ ไม่คิดว่าจะเล่นเรื่องนี้เลย ว้า เองเดินผ่านไปนะ และเธอก็หายไปเลย หายไปในอากาศ ดาเฮล เจ๊เห็นปะเนี่ย เจ๊ปะวะ เออ เจ๊ ใช่ จ้ะ โอ้โห นะครับ ไม่พ้นเรื่องผีจริงๆโปเกมอน คือ ภาค XY ก็มีผีผู้หญิงลิฟ ผีลิฟผู้หญิง ส่วนภาคโอลาสภาคที่แล้วก็มีอยู่ตอนอะไรวะ โปเกมอนตอนอยู่ลีกมั้ง แต่ผมไม่ได้เล่นภาคนี้ ก็เลยรู้แค่เรื่องผีลิฟ ผีเด็กลิฟ แต่โปเกมอนนะครับก็มีเรื่องผีมาเกือบทุกภาคเลยเนาะ ทุกภาคก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับผีอ่ะ ภาคนี้จะมีเหมือนกันเนาะ แต่เป็นผีตามหาพ่อแม่ เชี่ย น่ากลัวจุง อ่ะ ครับผมก็ จบไปแล้วนะครับ กับอีเวนต์สุดท้ายตอนนี้เรามีอะไรบ้าง เช็คหน่อยเช็คหน่อย ก็มี ซีลิง แล้วพวกของที่เราได้มาล่ะ สงสัยคงจะต้องไปส่งให้ที่ ศาสตราจารย์อย่างเดียว ก็นะครับ ก็ ผมคิดว่า เดโมนี้ก็คงจะจบลงที่ตอนนี้แหละ คิดว่านะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วอะคิดว่านะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีอะไรก็เป็นได้เพราะว่าอีกประมาณ6วันนะครับโปเกมอนซันมูนก็จะได้ทำการวางขายแล้วเป็นเวอร์ชั่นเต็มเนาะก็จะได้เล่นกันซึ่งตอนนี้ ก็เตือนกันไว้เนาะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรแบบ เฮ้ยมันมีคนปล่อย ตัวเกมมาแล้วซึ่งแบบว่า เป็นแบบเกมเหมือนที่แบบทำแผ่นเกมหลุดมาแล้วแบบคนแม่งก็เอา มาถลุงเล่นแบบเล่นแล้วก็มา spoil กันแบบว่าคือรู้หมดจริงๆอะว่าแบบว่า spoil จริงจังอะใครที่ไม่ชอบก็พยายามหลบเลี่ยงกันให้ดีนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ชอบ โดน spoil แล้วนี่แบบ spoil ใหญ่มากที่แบบว่า เหมือนแบบเจาะทะลุทั้งเกมแล้วอะรู้หมดแล้วว่ามีอะไรบ้างอะคือพยายามจะไม่มองพยายามจะเลี่ยง เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะฮะเพราะว่าเคยเจอไปแล้วช็อตหนึ่งเหมือนกัน ช็อตที่แบบว่าโอ้โห end credit เลยจ้า เลื่อนเลื่อนเว็บอยู่ end credit ใส่หน้าแต่ยังดีที่ว่าไม่ค่อยใหญ่มาก แต่คิดว่าน่าจะมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตณตอนนี้นะครับก็ใครที่ไม่ชอบก็ระวังด้วยนะเตือนด้วยความหวังดี เพื่อความสนุก อันประสบการณ์อันดีเยี่ยมในการเล่นเกมของเราเนาะเหมือนกับคน spoil หนังเนาะเราก็ไม่ชอบเนาะเนาะ อ่ะโอเคก็นะครับใครที่อยาก รู้อยากอะไรก็ถามผมได้เนาะเกี่ยวกับโปเกมอนก็พยายามจะหาคำตอบมาตอบให้คิดว่านะ เพราะว่า ก็ นะก็อะไรพูดอะไรต่อดี ก็ ครับก็ถ้าสนใจนะครับก็สามารถกดไลค์ติดตามได้เลยก็ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถเล่นตัวโปเกมอนตัวเต็มเนี่ยออกมาได้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแค่รีวิว อันนี้ผมไม่ชัวร์เนาะเพราะว่าผมก็ แอบเชิงๆว่าไม่อยากทำ Let's Play ยาวๆอะไรเงี้ย มันออกแนวสำหรับผมมันก็ออกแนวน่าเบื่อนิดนึงพยายามจะอัดๆแล้วก็เล่นโดยรวมมาให้แล้วก็ พูดว่าไงก็เหมือนแบบมารีวิวให้ฟังอะไรอย่างนี้แบบว่าให้ดูรวบรัดขั้นตอนไปว่า ได้เล่นแล้วนะแล้วก็ประสบการณ์เป็นยังไงนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังเนาะถ้าเป็นไปได้คิดว่าคงไม่น่าทำ Let's Play หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับก็ใครอยากให้ผมทำก็บอกได้หรืออยากเป็นรีวิวก็โอเคก็บอกได้ นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะ ติดตามช่องเรานะครับ ห้องธรรมดาใส่ไข่ อันน่ารักของเรานะครับ ก็สามารถกดติดตาม Subscribe ได้เลย ส่วนผมมังกรเขียวก็จะอยู่ตรงนี้แหละ อยู่เป็นเพื่อนเพื่อนคุณเพื่อนเล่นเกมโปเกมอนเนาะให้ดูเนาะถ้าอยากดูเนาะ <laughs> ช่วงนี้คงไม่มี trailer อะไรแล้วว่าของโปเกมอนน่าจะหมดแล้วมั้งมั้งนะมั้ง แต่ก็ถ้ามีอะไรข้อมูลอะไรมาใหม่เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังเลยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ แล้วเจอกัน